สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง I GO ON เช่นเคย ก็วันนี้กลับมาอีกครั้งนะคะ ยังอยู่เยอรมนีทุกคน ยังเป็นนักเรียนอยู่ที่นี่นะคะ ก็วันนี้ก็จะมาถ่าย one day แล้วกัน 1 วัน กับการเป็นนักเรียนที่นี่นะคะ 1 วันว่าทำอะไรบ้างตั้งแต่ตื่น ก็คือพิมพ์มาเรียนภาษาเยอรมันอยู่ที่เมืองไมนซ์เยอรมนีเนาะ ก็เดี๋ยววันนี้ไปดูกันว่า 1 วัน กับนักเรียนเรียนภาษาเยอรมันในเยอรมนีจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวไปดูกันตอนนี้อากาศหนาวมาก จะเข้าเดือนตุลาแล้ว เมื่อเช้าก็คือเปิดหน้าต่างไปคือแบบ หมอกขาวหมดเลย แต่ตอนนี้ก็คือแดดส่องหายไปแล้ว แต่อากาศคือ 5 องศาตอนเช้า แม่จ๋า หนาวมาก แต่ตอนวันก็คืออ่ะมันก็ขึ้นมาเป็น 10 กว่านิดนึง แต่ก็ยังเย็นอ่ะโอเคก็เดี๋ยววันนี้ไปดูกันว่าทำอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวพาทัวร์ นิดนึง โอเคไป let's go โอ้วันนี้มีตลาด คือตลาดจะมีทุกๆวันอังคารศุกร์แล้วก็เสาร์ ขายผักขายผลไม้ออร์แกนิกประมาณนี้ คือของดีมาก คือตลาดจะอยู่ข้างๆวิหารมหาวิหารเลย ตอนเช้าถึงช่วงบ่ายๆนะคะ แต่วันเสาร์อ่ะเราเคยมาเดินก็คือมันจะแบบคนเยอะ เดินมาถึงแถวหน้าโรงเรียนแล้วนะคะ ผ่านมหาวิหารมานิดนึงก็จะเป็นถนน ซึ่งก็จะเป็นโรงเรียน แต่ว่าเดี๋ยวจะไม่ถ่ายในโรงเรียนนะ เกรงใจเพื่อนๆ <laughs> ก็เดี๋ยวจะพาไปดูแถวหน้าโรงเรียนนิดนึงละกัน ข้างหลังนี้ก็เป็น แม่น้ำไรน์นะคะ ซึ่ง หมอกขาวเต็มแม่น้ำเลย เดี๋ยวพาไปดูแล้วกัน เราแวบมาข้างแม่น้ำนิดนึงก่อนเข้าเรียน ทุกคนดู คือหมอก ไม่ใช่หมอกเหมือนอะไร ควันอ่ะ มันเอาขึ้นมาจากแม่น้ำ เพราะอากาศมันเย็น คือตอนนี้ขาวไปหมดเลยตรงแม่น้ำ ฝั่งนู้นคือวิสบาเดนนะคะ ก็คือขาว เดี๋ยวซูมตรงสะพานให้ดู ตึดึง <laughs> พาไปดูหน้าโรงเรียน แล้วเดี๋ยว ไปเรียนละ พาแวบมาดูแม่น้ำนิดนึง <laughs> หน้าโรงเรียนตึกสวยมากเลย มันเป็นแบบตึกเก่าๆข้างแม่น้ำอ่ะ เดี๋ยวพาไปดู ตอนนี้แอบเลทนิดนึงละ <laughs> อันนี้นะคะก็เป็น โรงเรียนที่เรามาเรียนอยู่เป็นตึกนี้เลย ตึกสวยไหม ตึกสวยมากนะคะ เป็นตึกเก่าๆ โรงเรียนก็อยู่ชั้นใต้ดินตรงนี้ โอเค ก็ เดี๋ยวจะไปเรียนละ เดี๋ยวเจอกันหลังเลิกเรียนนะคะ เรียนเสร็จแล้ว จะไป ซื้อของ ที่ร้านค้านิดนึงนะคะ เดี๋ยวพาไปดู วันนี้ก็เรียนเสร็จเรียบร้อย วีคเอนด์เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแวะ Asian Supermart นิดนึง ก็จะอยู่ตรงนี้เลย อยู่ใกล้ๆโรงเรียนอยู่ใน downtown นะคะ ร้าน เอเชีย ที่ขายของ แบบของเอเชียอะไรประมาณนี้ อันนี้เราจะมาซื้อเส้น อูด้งนะคะ ซึ่งหน้าตาก็จะประมาณนี้ นี่ เอาไปทำ กินที่บ้านนะคะ ก็ซื้ออันนี้ไปกลับบ้าน มีร้านไอติมด้วยทุกคน เคยกินครั้งหนึ่งอร่อยมาก มีหลายรสเลย ก็จะเป็นทางเดินกลับบ้าน ก็จะเดินผ่าน ในเมือง วันนี้อากาศแบบหนาว หนาวเลยอะระหว่างทางกลับบ้านก็จะแบบมีช้อปปิ้งบ้าง <laughs> บางครั้ง <laughs> ซื้อขนมอะไรเงี้ยตอนนี้นะคะ กลับมาถึงบ้านแล้ว วันนี้ไม่ได้ทำอะไรมาก ทำอะไร ล้างจานค่ะ <laughs> ว่าจะไปซื้อของตุนที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ เพราะว่าอาทิตย์นี้เขามีแบบ holiday อ่ะ มีวันหยุด เวลาวันหยุดของที่เนี่ยเขาก็จะแบบร้านค้าอะไรเงี้ยเขาจะปิดหมดเลยนะคะ ก็เลยต้องวาง plan ที่จะซื้อของกินตุน ปกติวันอาทิตย์ที่เนี่ยเขาก็จะปิดอยู่แล้ว แต่ว่าอาทิตย์เนี้ยก็คือวันจันทร์นะเป็นวันหยุดเพิ่มไปอีก เท่ากับว่า2วันติดเลยที่ร้านค้าอะไรเงี้ยเขาจะปิด อ้อเดี๋ยวทำการบ้าน คุณครูจะบอกว่าวันหยุด3วันใช่ไหม ให้การบ้านมาเลย4หน้า นี่ ขวดน้ำขวดพลาสติกที่สะสมไว้ตั้งแต่แรก คืออันเนี้ยที่เนี่ยดีมากเลยคือเขาซื้อขวดน้ำอ่ะ คือเราต้องจ่ายเงินค่าขวดเพิ่มจากราคาปกติ เพื่อที่ว่าพอเรากินเสร็จอ่ะ เราต้องเอาขวดอ่ะไปคืนที่ตู้เป็น machine เป็นตู้ คืนขวดปุ๊บเราก็จะได้เงินที่เราจ่ายมัดจำไปคืน ขวดหนึ่งนี่ถือประมาณแบบ10 บาทอะไรอย่างนี้เลยนะ นี่เราก็เก็บไว้เลย เดี๋ยวจะพาไปดูด้วยว่าเครื่องไอ้ตรงคืนขวดอะมันเป็นยังไง ยังไม่เคยทำเหมือนกันตั้งแต่มาที่นี่ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราไปคืนขวดด้วยกันด้วยนะคะ เดี๋ยวทำกับข้าวกินก่อน ก่อนที่จะทำการบ้านนะคะ นี่ก็เตรียมของอยู่ข้างหลัง <laughs> มานี่นะคะ ก็คือทำกับข้าวแบบ up skill ขึ้นมาก มีความแบบว่าต้อง ช่วยเหลือตัวเองนิดนึง <laughs> ตอนนี้นะคะทำการบ้านเสร็จแล้วจ้า เดี๋ยวจะไปซูเปอร์มาร์เก็ต อันนี้ก็เป็นทางไปซูเปอร์เหมือนกันนะคะ คือจะเป็นทางเฉพาะคนเดินกับจักรยานเท่านั้น อันนี้ก็คือซูเปอร์ที่เราจะมา เดี๋ยวพาเข้าไปข้างในแล้วกัน และนี่นะคะก็คือเครื่องคืนขวด ตึ้ง อันนี้เพิ่งเคยทำเหมือนกัน เริ่มเลย ก็คือเอาขวดใส่ลงไปแบบนี้ ตึ๊ด เครื่องมันก็จะสแกนว่าผ่านหรือไม่ผ่าน เป็นขวดประเภทไหน ได้เงินคืนเท่าไหร่ เราก็ใส่ ตามจำนวนที่เราเตรียมมาเลยนะคะ เขาก็จะบอกราคามาเรื่อยๆ แล้วก็กดตรงนี้ ก็จะได้ไปเสร็จแบบนี้มา เราคืนไปประมาณกี่ขวดไม่รู้อะแต่ได้คืนมา2ยูโรกับ75เซนต์ ก็เกือบ100นะ100อะ ก็อันนี้เอาไปให้ที่แคชเชียร์แล้วก็จะได้เงินสดกลับคืนมานะจ๊ะเลิศเลิศเบเกอรี่นะคะ ขนมปัง อันนี้ก็เป็นช็อกโกแลตซึ่งเยอะ และราคาถูกมาก พวกแบบดาร์กช็อกโกแลต 70-80%อะยูโรเดียวจ้า ก็40 บาทไหมมีมะม่วงด้วย ลูกละยูโรกว่าๆมีอะโวคาโดนะคะ กีวี แล้วก็มีลูกเนี่ย ลูกอะไรไม่รู้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแผนกพวกแบบชีส ซึ่งเยอะอีกแล้วจ้ะแม่ มีสมูทตี้ด้วยนะคะ น่ากินดูอะ ขวดละ 99 เซนต์ก็1ยูโรแหละ ประมาณเกือบ40 บาท 30-40 บาท โซนไอศครีมค่ะทุกคน เป็นโซนที่ love มากนะคะ แมกนงแมกนัมอ่ะ กล่องละ3ยูโรกว่าๆประมาณนี้ คือ เยอะมาก เดี๋ยวพาดู มี อันนี้กระปุกละ2ยูโรนะคะ นี่นะคะทุกคน รถเข็นเวลาจะเข้าซูเปอร์อ่ะ คือเขาจะมีระบบแบบว่าให้เราหยอดเหรียญ1ยูโร50เซนต์หรือว่า2ยูโรอ่ะ เพื่อ ปลดล็อกแล้วเอารถเข็นไปใช้ใน ซูเปอร์ พอใช้เสร็จ ก็ต้องเอามาคืนที่เดิมเพื่อเอาเงินคืน เป็นระบบที่ดีมากๆนะคะ คืนด้วยตัวเองจ้าเลิศมาก ทางเดินกลับบ้านมีสนามบอลด้วยนะคะ เป็นสนามประจำเมืองไมนซ์ เขามีทีมฟุตบอลด้วยนะ ก็จะแบบ มีนักฟุตบอลหน่อย เสร็จสิ้นนะคะ ภารกิจ1วันในการมาเป็นนักเรียนเรียนภาษาที่เยอรมนีนะจ๊ะ วันธรรมดาก็คือเนี่ย ตื่นมาทำกับข้าวกินเอง แล้วก็ไปเรียนเดินไปเรียน มี roommate ลืมบอก <laughs> มี roommate 2คน 3คน บางครั้งก็แบบไปจอยกับ roommate บ้าง บางครั้งแบบว่าไปนั่งเล่นของเขาหรือออกไปเดินตลาดกับเขาอะไรเงี้ยนิดหน่อยก็มีบ้างนะคะ ชีวิตที่นี่ก็สนุกสนานดีนะคะ ผ่านมาประมาณ2เดือนได้แล้วนะมาอยู่ที่นี่ เอ้ย รวดเร็วมากมาย พบเจออะไรใหม่ๆ ผู้คนใหม่ๆ ภาษาใหม่ บ้านเมืองระบบต่างๆ ซึ่งแตกต่างจากเมืองไทย เป็นโอกาสที่ดีที่ได้มาเรียนและใช้ชีวิตที่นี่ โอเคก็จบ1วันง่ายๆนะคะ ก็เดี๋ยวรอติดตามกันแล้วกันว่าคลิปหน้าจะพาไปทำอะไรในเยอรมนีอีกหรือว่าที่อื่นในยุโรปหรือเปล่าไม่รู้นะคะ เดี๋ยวรอดูฝากติดตามด้วยละกันนะคะ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยละกัน โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ